ครับเราก็ไปจัดทรง 125 มาใหม่นะครับ หลังจากที่ไม่ได้ถ่ายคลิปลงมานะครับ น่าจะเรียกว่าตลอไปละกันครับประกับ RM ใครที่อยากได้ก็ทักมานะครับ อุปกรณ์ครบนะทุกคนเวฟไม่ต้องตัดแกนนะทุกคน มันก็จะโหลดประมาณ 1 นิ้วดูไม่ได้ตัดแกนไม่ได้อะไรนะ ใครที่ถามมานะว่าผมเอาใส่ยังไงนะ นี่ตรงนี้นะครับ ก็เอาใส่ได้เลยนะครับตะไบขัดนิดนึง มันก็ไม่ได้ขูดนะครับดู โอเคนะครับทุกคนวันนี้อยู่กับผม ArmyRacing อีกแล้วนะครับ หลังจากที่เราห่างหายไปนานแสนนานครับ เราก็ไปจัดทรง 125 มาใหม่นะครับ หลังจากที่ไม่ได้ถ่ายคลิปลงมานะครับ นี่เป็นไง 125 ทรงใหม่เฟี้ยวไหม เป็นทรงอะไรปะ ไม่รู้ว่ะ น่าจะเรียกว่าตลอไปละกัน ว่าถอดกระจกออกนะครับ ตอนนี้แดดก็ไม่มีนะครับ ตอนนี้ประมาณ 10 โมงแล้วนะ แดดก็ไม่มีเลยนะครับ ก็วันนี้จะมารีวิวแจกทรงให้นะครับสำหรับทรงใหม่นะเราทำทรงมาใหม่เราก็ต้อง แจกทรงนะครับ ตัวนี้ นี่นะครับประกับ RM ใครที่อยากได้ก็ทักมานะครับ อุปกรณ์ครบนะทุกคน 150 รวมส่งพอนะครับ ประกับ RM ยังไม่ได้ใช้งานเลยนะครับ ที่ผมไม่ใส่ก็แบบว่า ขี้เกียจไปซื้อสายคันเร่งมาใส่ใหม่ครับนี่ ประมาณนี้นะครับ ถ้าใส่ แจ่มเลย หรือว่าใครจะหันขึ้นแบบนี้ก็ได้นะ แล้วก็ปาดตรงนี้เอา เสียงก็แปลกๆหน่อยนะครับ เพราะว่าเป็นไข้นะทุกคนก็ดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับ ก็ ทรงประมาณนี้ให้ดูฝั่งนี้ บางโซ่ยังไม่ถอดนะครับ ดู ก็ได้อยู่
A few moments later.
มาทุกคน อันที่เราไปทำมาใหม่หลักๆก็เป็นโช้คนะครับ ผมซื้อเป็นเซตนะครับ ที่มันขึ้นว่าอะไรนี่แหละ มันบอกว่าชุดโหลดนะครับ ของเวฟไม่ต้องตัดแกนนะทุกคน มันก็จะโหลดประมาณ 1 นิ้ว ดูไม่ได้ตัดแกนไม่ได้อะไรนะ ไม่ได้ปาดทุกสีนะ นี่ มันก็จะได้ประมาณนี้นะครับ มันต่ำกว่าของเดิมนะ อันเก่าผมโหลดประมาณ 0.5 อันนี้ลง 1 นิ้วประมาณนี้เลย ทรงออกมาสวยเลยนะครับ โหลดหน้า 1 นิ้ว โช้คหลัง 330 มิล ยาง 200 หน้าหลัง ผมว่าเจ๋วเลยทรงนี้ ขี่สนุกนะครับ ขับมันได้ ก็จะมารีวิวอะไรให้กันเลยนะครับ ก็อย่างที่บอกครับ คันนี้เบิกใหม่ทั้งคันนะครับ แท้บ้างเทียมบ้างผสมกันไปนะครับ นี่ อันดับแรกก็ ปั๊ม 110 ตัวไหนวะ 2018 หรือเปล่า ก่อนที่มันจะเปลี่ยนโฉมเป็น LED ครับก็เบิกมาใหม่ แล้วก็ แต่งน็อตปั๊มนิดหน่อยนะครับ แล้วก็ก้านของ 110 LED ประกับเป็นประกับเดิมนะครับแต่ว่าใส่เป็นปลอกแฮนด์ของ RM ทรงมันก็ได้อยู่นะครับ นี่ให้ดูฝั่งนี้ ต่อมาก็จะเป็นเรือนไม้ เบิกใหม่นะครับแท้นะครับตัวนี้แล้วก็สวิตช์ พวกนี้นะครับ เบิกใหม่ครับชิ้นดำนี่เบิกแท้ทั้งคันนะทุกคน พวกไฟหลอกไฟเลี้ยวเบิก ลงมาเป็นตะกร้าเทียม แล้วก็น็อตบูท ของเฮงสกูนะครับ ลงมาข้างล่างก็ชุดหน้าเป็น เดิมๆเลยทุกคนชุดหน้า เดิมนะครับเน้นทำสีเก็บน็อต clean ๆนะครับคันนี้เน้น clean ๆครับขอบล้อเป็นโยโก 1.4 หน้าหลังขอบยกนะครับ สายเป็นโมลิน ยาว32นิ้วนะครับนี่ใครที่ถามมานะว่าผมเอาใส่ยังไงนะนี่ตรงนี้นะครับ ก็เอาใส่ได้เลยนะครับตะไบขัดนิดนึง มันก็ไม่ได้ขูดนะครับดู นี่ไล่น็อต มันก็ตึงๆประมาณนี้เลยนะครับสาย32นิ้ว ตึงแบบนี้เลย ได้การ แล้วก็ไล่น็อตนะครับ ปั๊มเดิมนะครับไล่น็อตดูตรงนี้ แตกหมดแล้วเดี๋ยวคงต้องได้เปลี่ยนใหม่ครับ เป็นหัวสแตนเลสพวกนี้ไล่น็อตสแตนเลสหมดนะครับ ต่อมาก็จะเป็น น็อตหัวเครื่องครับ ไล่หมดนะครับ ลงมานี่ก็เป็น ครอบแข้งครับเบิกใหม่แต่ว่าแข้งเป็นแข้งเดิมนะครับ ดูจอดนานแค่ไหนมดไต่เลย มุดไปเจาะอะไรวะ ช่างมันทุกคน แล้วก็ไล่น็อตนะครับเฮงสกู มด จอดนานเกินมดขึ้นเลยนะครับ สงสัยคันนี้เป็นของหวานนะครับ มดขึ้นเลย ต่อมาก็จะเป็นท่อรันสเต็ป57มิลนะครับ คอเบลเลอร์เลยดูผมกำ แล้วก็สวิงอาร์มนะครับเบิกใหม่ ไล่น็อตเฮงสกู เหมือนเดิมนะทุกคนก็พูดไปหลายคลิปแล้วนะ นี่โช้คก็โช้คเดิมเงา ต่อมาฝั่งนี้ เบาะ Honda แท้เบิกนะครับ นี่ประมาณนี้เลย ลงมาข้างล่างนี่ครับบังโซ่เทียมนะครับ พักเท้าก็เป็นทำสีเอานะ แล้วก็ไล่น็อตเฮงสกู ขาตั้งคู่ก็เปลี่ยนใหม่ครับเปลี่ยนใหม่เกือบทั้งคันนะครับ เน้นอะไรเดิมนะครับแท้บ้างเทียมบ้างนะครับไล่น็อตเอา ขาตั้งข้าง ก็กันตกทำสี ไฟท้าย เบิก ก็ประมาณนี้แหละครับ125เรามันไม่ได้มีอะไรมากนะครับ ก็ เน้นคีนๆสะอาดสะอาดนะครับ เพราะว่ามัน แต่งมาเยอะมากนะครับ คันนี้หลายทรงมาก ผมก็เริ่มเบื่อแล้วนะ เอาเป็นว่าทำเกือบทุกทรงแล้วครับ ที่เขานิยมกัน ยังไม่ทำแค่อินโดนะ เพราะว่าผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ เพราะว่ามันยังไงล่ะ ผมไม่ชอบล้อแม็กครับ ผมว่ามันหนัก ก็ประมาณนี้แหละทุกคนคลิปนี้ก็มาบอกครับว่าหายไปไหนมานะครับ ยังไม่ได้บอกเลย ก็หายไป ผมไม่ได้มีอะไรนะครับ ผมขี้เกียจทำเฉยๆนะ ผมไม่รู้ว่าจะยังไงนะทุกคน ไม่มีคอนเทนต์ด้วยแหละยอดวิวก็น้อยนะครับ เจ้าไปขี่ก็ฝนตกด้วยนะครับ ก็ผมเป็นไข้ด้วย อย่าลืมนะครับ ใครที่อยากได้นะ แชทมาเลย150รวมส่ง โอเคทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องผมด้วยนะ เดี๋ยว จะไปฝึกงานแล้วจะไม่ได้ขี่แล้วคลิปก็น่าจะ ไม่ได้ลงนะครับ จะหาเป็นคลิปแนวอื่นๆลงแทนนะทุกคนนะ ก็ ฝากติดตามกันไว้ด้วยนะครับ อย่าเพิ่งลืมกันนะ โอเค ไปแล้วทุกคน บ๊ายบาย